อ่ะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม4 โมงแลงพี่น้องผม แจ้งแจ้งพามาเบิ่งตลาดแบบว่าพ่อค้าแม่ขายบางท่านกับว่าท่านสามารถที่สิ ตั้งร้าน ได้ สำเร็จเพราะว่ามันยังไหวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บาทเฮาก็หาเลาะเลย เลาะเบิ่ง ช่วงนี้ว่าตลาดตะเลอเฮามันจะมีหยังแน่เนาะครับเนาะพ่อค้าแม่ขายบางท่านก็ตั้งร้านอยู่บางท่านก็เตรียมพร้อมบางครั้งก็พร้อมบางท่านก็พร้อมขายปีกใหม่ๆ ไม่หนึ่งน่าจะบ่เกิน20 10 บาทจังซี่เนาะ ว้าว เป็นจังไดพี่น้องว่าร้านนี้เพิ่นสิมีผักดีๆแปลกๆขายหลายแนวหลายอย่างแต่ว่าก็เบิ่งเอาในกล่องล่ะพี่น้องเบิ่งเอาในกล่องว่ามีอีหยังแนวเนาะครับเนาะ ปลาหมึกของลูกพี่เก่าบ่มีเขาบ่มีหน้าเลยบ่ลูกพี่คือจังไดอะ
มีอยู่ครับมีอยู่
มีอยู่แต่ว่าปีกตัวไปเฮ็ดหน้าประมาณ200ไร่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่รวมที่บ้านพี่น้องผม ขายปลาหมึกอย่างเดียวนี่เบิ่งว่าขายดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งอาชีพนี้บ่เสียหายพี่น้อง ไป อันนี้ก็ลองแล้วเฮาบ่ขอลองอีกหวานเกินแหด หวานเกินแหดแต่ว่าแซ่บน่าสิถูกใจคุณหนูหนู ครับน่าสิถูกใจคุณหนูหนูหลายพี่น้องผมครับ20 บาทขนมครกแซ่บๆพี่น้องผม ได้มาเบิ่งนี่ สมงัว10 บาทว้าว
ลาบเป็ดลาบหมู
โอ้ลาบไม่อันนี้อิหยังครับซุปเห็ดกระด้างบ่
ซุปเห็ดกระด้าง
ครับผม ไพ่ของเขามานำของใครเนาะครับเนาะ
เจ้าน่ะสิพายออกมานำ
เนาะกับกินน้ำกันก็พ่อค้าแม่ขายนี่แหละ แซ่บ
อุ้มเขาแล้วก็ออกมาพร้อมกัน
ๆแม่นครับแต่ว่ามื้ออื่นบ่พลาดเด้มื้ออื่นนี่อยู่บ้านโคกกลาง ต้องได้พายไปเด้กับเขียงเหนือบ่าวเอียดนี่ว่าซั่น แม่นครับว่าซั่นถือว่าพลาดวันเถาะ ครับโคกกลาง
เมียเราอยู่นักข่อยอยู่
โอ้ วันใดเพิ่นไปขายวันใด เพิ่นไป
ยามมื้อเช้าวันอาทิตย์เมียเราสิอยู่กับน้องเป็ดแต่ว่าผู้ผัวน่ะอยู่โคกกลาง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปตะลุยน้องเป็ดเบิ่งจังมือโอ้ลิ้นหมูพะโล้ ลิ้นหมูพะโล้ขาหมูพี่น้อง ไม่เปื่อยๆขาหมูเปื่อยๆมันเด็ดอีหลีเด้ ครับ อาหารทะเลก็มีก็มาลงมือก็มีหอดหอย มี ปูเนี่ยโอ้อันนี้ลำไยสดพี่น้อง ลำไยสด เป็นถุงก็มี แต่แซ่บแต่แซ่บ เบิ่งเราซอยเบิ่งย่ำเราขายเอาโลดไป
ครับผม
ครับ
มาเลยครับพี่น้องเลยครับเนี่ย
ครับผมสุดยอดว่าลูกพี่ใหญ่เราพี่น้อง อย่างบ่ท่านก็แล้วกันพี่น้องผม
กัน
ครับผมครับผม
แก้มไปฝาก
ครับเจียมเฮียงเกี่ยวเขาเนาะอ้ายเนาะ เกี่ยวเขาลูกพี่ใหญ่รับรองว่าบ่พ่อขายก็แล้วกันพี่น้องย่างบ่ทันนะ เอ๊ะมื้อนี้ผมบักคำหวานบ่มาพี่น้องเราก็ หมูกระทะก็บ่มาหมูกระทะสำเร็จรูปบ่มาพร้อม สม10 บาทก็มีบ้ามีบ่ฮู้สิพักหม่องใดเอาแม่งคืออยู่พี่บาทนี่แม่ง วุดน้อย ไปสัมผัสโตเป็นๆในอันมาแล้วแม่นว่า เป็นจังไดครับในอันโตเป็นๆเป็นจังไดบ่ฟังเนี่ย
ตามมันละตามคลิปเลย
ตรงปกวะ โอ้ตรงปกว่าพี่น้องผู้ไปสัมผัสในอันมาแล้วบ้ามีบ่มีวาสนาไปเห็นในอันเดียน พุ่นน่ะแม่งทอดลาวไปเจออยู่งานไฟตุ่มกาก็บ่ได้แวะหาลาว
เดินดีๆเดินไปหา
ครับขอโทษครับขอโทษ พูดนะพี่น้อง two in one three in one one two one มีเบิด เดี๋ยววันข้านแจกันพี่น้อง น้องเม่เฮา คุณวาสนา ทอดไม่ไหม้อย่างที่เห็นน้ำมันไม่ไหม้เลี้ยงอุ้ยหูของหวานบักแตงไทยข้าวละซอง สาคู ครับผมเด็ด เด็ดเป็นเด็ดพี่น้องผม บักไม้
20 บาท20 บาทเลยจ้า
เหมือนเดิมคือเก่าว่ามีขึ้นราคาเนาะครับเนาะน้ำมันแพงก็สร้างพี่น้อง น้ำมันแพงค่าบ้านขึ้นเพิ่นบ่สนเด้เดี๋ยวนี้
ราคาเดิม
ราคาเดิมคือเขาสวนกระแสมีแต่สิลดให้ลูกค้าอีกต่างหาก
นับมือให้หลาย
นับมือให้หลายพร้อมผมว่าจันลูกค้าปีใหม่นี่ให้ก็งานมอเตอร์เอ็กซ์โปเด้พี่น้อง20 บาทเบิ่งจุกๆเนี่ย
ที่ไหนดีจ้า
ขนมคุณยายเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องขนมไข่เหี่ยเขาเอิ้นนะพี่น้องเนาะ
ขนมเจงขนม
กล้วยทอดก็เป็นตากินเป็นตากินเลี้ยงอุ้ยหุ้ยอยู่พี่น้อง โจกเจต่อช่วงบ้ามีแขวพังได้มาอาศัยเพิ่นอยู่2-3ไฟอยู่เด้ เดี๋ยวยังสิโค้งไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมต้มจุกจุกพี่น้องรับรองบ่ย่างจักร้านแน่นอนร้านหมูร้านเนื้อมื้อนี้พี่น้องใส่บ่ครับ รวมผู้ใดคุณหมอไล่บ่เอาหมอแม่นโอ้ยพี่นางนี่ผู้ใดถามหาแม่ออกของ ลูกพี่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเป็นผู้จังสี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายทางข้างก็บ่ได้ เห็นแต่ทางข้างก็บ่ได้ ไป
สวย
ครับผมโอ้ยสวย คนเพิ่นสวยอยู่แล้วครับผม
จะถ่ายออกมาขี้หายได้บ่ได้
ครับครับงามโอ้ยกล้องคันเทพพี่น้อง กล้องคันเทพ เฮ็ดให้คนเป็นผีได้ ครับเหลียงเป็นแต่อุ้ยแบบตรงขัวว่าซั่นกะ ปิ้งบ่ฮึตัวซ้ำนี่ พอดีปิ้งพี่น้องหอมๆปลาทู3แพ็ค100แพ็คละ30แพ็คละ20 3แพ็ค50อุ้ย อุ้ย4ตัวก็มีว่าทางพี่น้อง สวยๆมาลาลุงตู่ยังเหมือนเดิมคือเก่า FC แน่น ขนาดพี่น้อง คุณนะวัตถุดิบเพิ่นจุกๆนะบ้ามีเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเราสิไปทางใดปิ้งกบคนเมาสมบ่หันนี่ เขาเจ้าเมาแล้วพี่น้องปิ้งกบ
บ่ทันได้ค่ะ
ว่าสิเอามาปิ้งกบเอาร้านเจ้าของก็บ่อยู่บาดนี่พี่น้อง หาเลาะอย่างเดียวเลย มาเต้าห่มอันซ้ำสาหวานดีอัน คุณน่ะแก้วเพิ่นศพละซาวแต่ว่ามีแมงดาแต่ว่าเนื้อปลาจุกๆนี่บ้ามีให้เบิ่งเลย เนาะครับเนาะ เห็นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง ครับมันต้องเนียนละเอียดนี่ตำซัวสิตำได้เด้เนี่ย ให้เข้าเครื่องแซ่บขนาดนี้บ่ธรรมดาเด้ครับ ประสบการณ์ต้องแน่นนะครับ เอานี่คือมีผักแล้วก็เป็นแนวนี้ครับผมอีหยังเขาเอิ้น โอ้เฮ็ดเป็นชุดให้เอาไปแกงเลยบ่ต้องเฮ็ดอีหยัง
ไปหาซื้อภาพยนตร์ใส่เอา
โอ้โหบ่ธรรมดาชุดละเท่าไหร่บุนี่
20 บาท
20 บาทปานได้ฟรีพี่น้องผม ผักบดครับ สุดยอดว่าพี่น้อง แซลมอนจุกๆ10 บาท โพดคักแล้ว โอ้มีแตะผู้โปรโมชั่นช่วงปีใหม่ให้ลูกค้าเนาะลูกพี่เนาะ คำใหญ่ๆจุกๆ5 บาทก็มี10 บาทก็มีเรียกเอา
ได้ไปได้ไหม
แน่นอนอีหลีร้านนี้ ไป แหนมหมูแหนมซีนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ หมูทอดแบบนี้ก็ดีเด้พี่น้อง
จ้า
ใบเขาก็มีให้พร้อม
เขาไม่ไหม้จ้า
เขาไม่ไหม้บวกเขาจี้เป็นไม้
จ้า10 บาทจ้าทุกอย่าง10 บาท
ขายชั่วโมงเดียวห้อมสีเบิดตัวแล้วพี่น้องข้าวเดียว เนี่ยนะครับนาเกี้ยวเขา เห็นแล้วมีความรู้สึกอย่างไรพี่น้องฟิวแบบนี้
มาซื้อน้ำนี่ด้วยจ้าตลาด
ครับผม ตลาดบ้านทางสร้างเนาะครับเนาะคลองถมบ้านทางสร้าง ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ
จ้าคุณแม่
ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรพี่น้องเงินร้อยแลกเงินล้านก็ยังมีเลยบ้านบ้าวมีว่าธรรมดา ส่วนทางพุ่นมีอีหยังล่ะ ของใหม่ของเล่นใหม่บ่ อ๋อเฮาสิไปใส่ล่ะพี่น้องโอ้ยทางคุณบ่ทันได้ย่างกายไปเนาะครับเนาะ พี่น้องผมโอ้ยส่วนนี้เป็นตาสนใจแบบคันเฮาสิซื้อเฮาต้องนั่งลงแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันก็เป็นตาเบิ่งอย่างหนึ่งเด้พี่น้องผมนี่
มันบ่เป็นตาพ่อ
เจรัก ครับผม ซูชิมีสองร้านนะพี่น้องเด้อมักร้านใดจัดร้านนั้นแต่บ้านมันเบิดทั้งสองร้านล่ะพี่น้องคำมากก็คือบ่พอขายดอกเอาเว้าตรงๆคันว่าบ้ามีตั๋วให้มาเบิ่งรถวันเสาร์ยามมื้อแลงนะอยู่บ้านสร้างไฟซ้ายมุ่นยโสธรรับรองเห็นเป็นกระบะใหญ่ๆนั่นบ่ยัง มันสดจริงพี่น้องผมคันอยากสดกว่านี้ก็ลงไปทอดในกระทะเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ ส่งน้อยเสียน้อยบ้านบ้ามีพี่น้องเอิ้นหยังบ้ามีบ่ฮู้แต่บ้านบ้ามีเอิ้นว่าอันนี้เสียน้อยอีแม่สอนนี่นี่เสียน้อยมาทางไหนล่ะอันนี้ก็เสียน้อยเดี๋ยวมันสิมีส่งน้อยได้บ้าน บ้านว่ามีเอิ้นว่าเสียอันนี้ส่งน้อยนี่ส่งน้อยพี่น้องผมเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ จัดไปครับแม่น อีแม่พาเอิ้นส่งน้อยเสียน้อยเด้ครูบา เฮาสิไปไสล่ะพี่น้องผม เสียอันนั้นก็เสียกะแรงเนาะครับเนาะ โอ้ เฮาสิไปไสดีพี่น้อง เฮาสิไปไสดี หาส่งสแลกใส่จักบาทก็เบียร์พี่น้องผมอ่ะไป มีเงิน50 บาทบ้านเบิ่งว่าบ้านมีสิต่อส่งคนใดบ่50 บาท ส่งสแลกก็งามเนี่ยต้องไปยับขาจักหน่อยยับขาจักหน่อยนี่เด็ดเลยพี่น้องปาติโถโอ้โหเฮียพี่น้องผม ความสุข กับเขา มีฉันคอยกันกลาง ยังเหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะของพ่อใหญ่อันนี้เฮาบักพริกเผ็ด ข้าวคั่วหอม ครับ ข้าวคั่วหอมบักพริกเผ็ดกระเทียมฟรี คิมฟรีได้พร้อม เอามื้อนี้มีอิหยังมาเพิ่มเป็นหม้อนั่น โอ้นี่ก็หม้อนึงนี่ก็หม้อนึงย่านบ่พ่อ คุณลูกค้า ย่านลูกค้าบ่พ่อกินเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยเอามาใส่เบิ่ง โอ้ยแม่นตัวนี้พี่น้อง พร้อมฟด อันนี้ฟดแล้วอันนั้นลาบสิพ่อขายบ่มาเบิ่งกัน โพไส้ไปใส่บุนี่ นัดโพไส้ไว้พี่น้อง ต้มผู้ใดเลยเนี่ยไม่กินท้ายรถนี่ ต้มเจ้าวะ โอ้เจ้าของร้านเพิ่นไม่กิน สินใหม่ๆสินใหม่ๆจวดจวด วันศีลพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าเราสามารถ เอางัวมาขายได้ก็แล้วกันพี่น้อง บ่เอามือเนาะครับเนาะเอาแต่ศีลพี่น้อง บ่เอามือเอาแต่ศีล คนอยู่หน้าเจียวเขาอยู่แม่ก่อนจังน้อยก็แตกบึ้มๆมาอยู่นี่คนเต็มทงอยู่ สิเอาท่านบ่ประเด็น
กำลังเลยกำลังคืนอยู่เนี่ย
อุ้ยอันนี้อิหยังครับไก่ทอดบ่ โอ้แฮมเบอร์เกอร์ อ๋ออันนี้เป็นไส้เบอร์เกอร์บ่นี่ เป็นไก่บ่ครับหรือหมู
มีไก่กับหมู
โอ้ไก่กับหมูพี่น้องอ๋อ เออโอ้ นี่ไงขนมปังเบอร์เกอร์พี่น้อง โอ้สำเร็จแล้วคือเป็นจังสี่เนาะครับเนาะ บ่ฮู้อุ้ยสวยงามพี่น้องอุ้ย25 บาทน่ะ อุ้ย25 บาทพี่น้อง สร้างได้กิน จังว่า โกมิดโพไส้ จอดบ่ต้องเจียวแล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> อื่นเขียงหมูรับรองขายเบิดแน่นอนพี่น้องมีเท่าใดมาบ้านบ้ามีได้ขายเบิดว่าถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อพี่น้อง คุณนะพี่น้อง จวดอีหลีเด้ เครื่องในหอมๆเอาไปขัวเนาะพี่น้องเนาะเอาไปขัว คือสิจวดว่า ถ้าเสียดำก็บ่มื้ออื่นเราสิฮอดอยู่บ่คือจังได คิดว่ามื้ออื่นน่าจะฮอดครับ ครับมันก็ ว่าจังซั่นล่ะครับเพราะว่ามันเข้าแจ้ซ่าปีนี้ของผมแปลกๆไปทางนี้พี่น้องไม่ไงอันนี้มาอีกแล้วคุณแม่คนน่ารักของเฮาหยุดไอ้เอ้ย เฮ้ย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 
มีอยู่เด้อ
โอ้ยตกใจ
มีอยู่มีอยู่ บ่ขาด
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ่ยใจหายพี่น้อง
ย่านบ่มีบ่
ย่านบ่เห็นย่านเจ้าตัวปลอมมาว่าสันขวัญเจ้าออกเอา นี่พี่น้อง
ตัวจริง
ตัวจริงมาแล้วกันว่าแม่นตัวจริงสิบ่มีอันนี้ ตัวจริงมีอันนี้ถือว่าผ่านแล้วพี่น้องผมตลาดคลองถมบัดสร้างขาดเราบ่ได้แล้ว <laughs> บักหอยบ่ครับบักหอยหอยเชอรี่บ่หอยขัวบ่ จังหวะเดี๋ยว เศร้า การเฮียน
อากาศเฮียน
การเฮียน
เหมือนล่ะ
เดี๋ยวไปปลูกบ่
<laughs> ว่าแล้ว
โอ้มาขายนี่จักบาท
5 บาท
โอ้ยปานได้ฟรี เอาทั้งสองอันนี้เอาไว้ใส่ถุงไปโลดแยกถุงให้ข่อยในเด้อคนละถุงนั่นนะ เพิ่นฝากซื้อ อันนี้ขนมหมกพี่น้องผมเจ๊หิมคนสวยปลูกบักทั่วขายแล้ว บักกวากระปลูกเองซั่นบ่ มันเกิดอยู่แถวหน้าเจ้าเราก็จำได้อยู่ตอนนั้น อันนี้หน่อไม้ยามนี้คันอยากกินหน่อไม้สดหายากยากเด้พี่น้อง หายากฮอดหมู่นี่ คันบ่เซียนจริงอีหลีมาสิไปหากินได้ น้ำยานางเฮา บักแปบ นี่ครับบ้านเฮาเอิ้นบักแปบเนาะคุณแม่ บักแปบโบราณผักซี่ปลูกเองนี่คันไปซื้อตลาดรับรองว่าเป็นจังซี่แน่นอน คันไปซื้อตลาดค่าสวกแต่ว่าบ่หอมแบบนี้เด้
ขายอย่างนี้
อิหยัง
ผักซี่ว่า
ต้นใหญ่
โอ้นั่นเห็นบ่ยาวๆน่ะ
อันนั้นคือว่าเอามาขายอะไร
ผักหอมนี่เขาเอิ้น ลวกสุดๆลวกสุดๆได้คุณแพ้นี่คุณพ่อ ฮะ เอาสวมมาเย็นเขาเอิ้นสวมนี่ต้นสวมเหรอ
ภาษาไทยก็ ผักผม
ครับผม เอาเขาเอิ้นสวมเอามัดจักบาท วุ้ยเป็นมัดละ10มาได้หลายครับเจ้พี่น้อง โอ้ต้นสวมเป็นแนวนี้บ้ามีบ่ฮู้ ตำบักฮวงตำแหลกบวยตั้งปึ๊บตำปั๊บความสิเบิดร้านแล้วคันบ่ฟ้าวมาบ่ขาด
ผมใหญ่ผักหอมใจผักหอมใหญ่ต้มให้หมูกินแต่สมัยโบราณ
เหรอ เอาคนก็กินได้
ผักหอมดิว่ามันผักสมดิพี่ ผักหอม
ผักหอม
เออ
เอา
ปลานิ่นชอบแม่อัชราเหลือตัวหนึ่งตัวทอฝาเฮียน
ตัวทอฝาเฮียนจักบาท
40
40 บาทได้ฟรี ถ้าไปหาน้ำหวยบ่ได้แล้วกูมื้อนี้ที่ว่าพี่น้อง
ที่เป็ดมากินก็เดือนลอยตัวผลก็ไม่ใช่มากิน
แม่นความเจ้าคุณแม่ มันหายากปลาคู่มือปลาเขียดกบหายากผักกระแยงคุณแม่ปลูกเองหรือเก็บมาครับผม ปลูกสุดยอดเขามันไกลแป๊บเดียวบ้ามีกลับมาบ่ทันเด้นี่เบิดบ่เสียถ้าเบิ่งบ่เสีย
ว่าเจอไปก่อนจะเชื่อไว้
มาบ่ทันแน่นอนพี่น้อง
ค่ะ
น้ำจิ้มเราเด็ดน้ำจิ้มเราเด็ดต้องยอมพี่น้องผม นี่บักทั่วแบบนี้ตำเนาะพี่น้องเนาะปิ้งกบบาทนี่พี่น้องโอ้ยเจ้านี่แม่นบ่เบิ่งหน้าเรากับหู เราสิมีของที่แบบเป็นป้าๆแท้ๆ คือแม่ค้าขายลักษณะนี้ไปขายไสก็ได้ขาดเบิดพี่น้องเพราะว่าของมันดีอ่ะ คือจังมันจังสิเอา สามารถน่ะ สัวสิสุดแล้วก้นยากความหนาเพิ่นนี่ ตั๊กแตนครับผมของดี แมนครับตั๊กแตนของดีแน่นอนมันก็ของดีของแร่ rare item พุ่นเด้คันแม่นตลาดเฮา บนแมงแข้งเนาะครับนี่
แมนปนขี้โปมปนแมงขี้เต่า
ปนแมงขีดเตาปนแมงแข้งแก้วแมงแข้งบักท่านหวานพี่น้อง
หวานมาเอานะ
กล้วยเอ้า กล้วยมันมีสมอยู่บ่ คุณแม่บอกว่าไม่มีสมไปไกลๆไปหาเหรียญผ้าเล็กหน่อยไปเหรียญวัดว่าสั่นคุณแม่ว่า บักแตง สอบละ25หน่วย20ได้บักหลายพี่น้องผมมาสุดท้ายท้ายสุดเอามาเจอกัน กับ สามกอง 50 บาท สามกอง50 บาททุกอย่างบ่แม่นว่าเลือกพร้อมเด้ก็คือสามกอง50เลือกเอารถนี่สามถุงเนี่ย เอามัดร่วมกันมาเลยพี่น้องสามถุง50 บาท มัดร่วมกันมาเลยได้บักสมชีหวานปันวันทั่ว ได้กระเจียว กระเจี๊ยบ
กระเจียวกระเจี๊ยบลูกหลาน
รางวัลจ้ารางวัล
ขออภัย มันใกล้เคียงกันกระเจียวกับกระเจี๊ยบนั่นน่ะ
เอิ้นได้เอิ้นได้
โอ้ยตาย พี่น้องคุณ บักแตงหลายๆ
ค่ะอ้ายหน่วยใหญ่
อันนี้บัวหิมะ
บัวหิมะค่ะ
บัวหิมะก็20 บาทน่ะ
จ้า
เอาไปร่วมกับยาอื่นก็ได้คือกัน50คือกัน
ค่ะ
สามถุง50เอาบัวหิมะมันแม่นบ่ตัด ถุงนี่50ก็บ่ตีเด้นี่บัวหิมะพี่น้อง
หวานลูก
เฮ้ยเป็นเรื่องจริงพี่น้อง20 บาท เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งปฏิวัติบ้าวมีบอกว่าจะเอามันเจียวมาขายบ่แม่นนี่บัวหิมะเด้นี่เบิ่งเอานี่ โอ้ของเราดีจริงพี่น้องแบบนี้ไปขายตลาดได้ก็ได้ขายพี่น้องผม เพิ่นฉลาดในการเอาสินค้ามามิกมาร่วมกันแบบของพร้อมกินพร้อมได้บ่ว่าสิเป็นผลไม้ของใส่ของสอยนะพี่น้องเนาะเอาเจอกันวีคหน้ามื้ออื่นไปเจอกันบ้านโคกกลางพี่น้องผมกับตลาดเช้าเนาะคุณแม่ เจอกันโคกกลางอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนแลงนะคะไม่ใช่ตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้ามื้ออื่นเช้าเจอกันบ่จะสิไปบ่มื้ออื่นน่ะ ว่าไปใส่เบ็ดเนาะครับเนาะแม่ค้าคือสิโพดคักว่านี่ ปลาคอกินดีดีเด้นี่ ไก่โจร ไก่โจรหนุ่มบ่แม่นเห็นจังซี่ว่ามันไก่เฒ่าเด้นี่ไก่หนุ่มแต่ว่ามันตัวใหญ่ซื่อ เดี๋ยวกับเบิดเดี๋ยวกับขาดแม่ใบเครื่องหมายการค้าของเราก็มีให้เห็นอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
เหลือแต่ลาบไก่จ้า
เหลือแต่ลาบไก่ พัก ไปพี่น้องผมบักลินฟ้าก็มาได้บาทบักลินฟ้า บักบวบ ของคุณนายปลูกเองนะนี่บ่ได้ไปรับดอกไม้มาเนาะครับเนาะ การันตีปลูกเองห้อยเองขายเองเงินก็ต้องเก็บไว้เองนี่พี่น้องการที่เอาเงินให้บ้ามีมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ครับผมเฮงๆรวยๆถือหวยถูกงวดครับผม